มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
อ่า เรามาวาดละมั่งกันดีกว่า
โอเค
มันน่าจะคล้ายๆกวาง
แล้วน่าจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน
เราน่าจะเป็นสีส้ม
เป็นสีน้ำตาลอ่อน
สีส้ม
สีน้ำตาลอ่อน งั้นเราไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่าไหม
ไป
เก็บขาไปด้วย <laughs> เก็บดินสอไปด้วย
ดูสิ
เราบอกแล้วไงว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อน มันเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย ไม่มีสีอื่นผสมเลยอ่ะ
นี่ไงมันเหมือนสีนี้เลย สีเดียวทั้งตัวเลย
ใช่ อุ้ย
นั่นไงมาลาย
สีอะไรอ่ะ
มันมีสีดำกับสีขาว จริงๆมันมีสองสี แต่ว่ามันไปคลุกดินเลยมันก็เป็นสีน้ำตาล
อ๋อ
มันมีสีดำกับสีอะไรนะ
กับสีขาว ดูสิมันกินเยอะจังเลยอ่ะ เนาะตัวนู้นมันอ้วนจัง
ตัวดูตัวนั้นสิ มันเป็นสีขาว สีชมพู
สีดำตรงปาก แล้วก็ปากอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นสีชมพู มันมีสีส้มด้วยเนาะฟลามิงโก้มันมีสีสี เราจะระบายสีชมพูก่อน แล้วก็สีอะไรต่อนะ
สีดำ สีขาวด้วย
โอเคเราระบายสีส้มก่อนกันเลยกัน นั่นไงนกแก้วมีหลายสีมากเลย
ตัวมันมีสีอะไรบ้างเหรอ
ตัวมันมีสีส้ม สีแดง สีเขียว สีดำ เท้ามันสีดำ แล้วก็หางมันอยู่ตรงนู้นด้วย
แล้วปีกมันเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันปนกับสีดำ
งั้นเราไประบายสีกัน
สีเยอะมากเลยตัวเนี้ย สัตว์ทุกตัว ก็มีสีสันสวยๆประจำตัวกันหมดเลย แล้วสีนี้ล่ะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวอะไร สีน้ำเงิน สีแดง ก็จะว่า สีเหลือง เขาก็จะวาด และได้สีแดงวาดแตงโมดีกว่า
เฮ้ย อะไรนะ เราวาดพระจันทร์ ถึงขอบ
เราวาดร่ม เราวาดบลูเบอร์รี่ ของเราวาดวาฬ ต่อไปหยิบสองสี
ได้สีน้ำเงินกับสีแดง ได้สีน้ำเงินกับสีเหลือง ได้สีน้ำเงินกับสีเหลือง ได้สีแดงกับสีเหลือง
แล้วได้สีเหลืองสีน้ำเงิน เอามาผสมกันแบบนี้
เราได้สีเขียว เราได้สีส้ม
โอ้โหสีม่วง โอ้ ของเราวาดต้นไม้ วาดองุ่นดีกว่า โลกของเรามีสีสวยๆเยอะแยะเลยเพื่อนๆคิดถึงอะไรได้อีกจ๊ะ
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากไปดีดแคปซูลที่ กินเข้าไปแล้ว ผมเราจะยาวไว ถ้าเราอยากเปลี่ยนทรงผมเมื่อไหร่ ก็กินแคปซูลเข้าไป ผมก็จะยาว เราจะได้เปลี่ยนทรงผมได้ ตามใจเลยค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลอง